สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Moohin Around ค่ะ วันนี้นะคะปอมมี่มาทำหน้าที่จะบอกว่าคนเดียวก็ไม่ถูก เพราะว่าวันนี้ปอมมี่มีนัดกันหนุ่มค่ะ เพราะน้องฝ้ายบอกว่าให้มารับเพื่อนน้องฝ้าย เดี๋ยวรออยู่ที่นี่แล้วกันนะคะ ว่าหนุ่มหน้าตาคนนั้นจะเป็นอย่างไร ปอมมี่ อ้าวพี่เกียร์ อย่าบอกนะว่าคนนี้เนี่ยเป็นหนุ่มที่น้องฝ้ายนัดนัดมา
ถูกค่ะ แฟนใหม่พี่เอง
ดูหน้าตาสิ
เอามา take care
ทำไมเป็นคนอย่างนี้
ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะไมเคิล
So introduce yourself first. Who you are? เป็นใคร มาจากไหน
Hi. So hi, I'm my name is Michael. I just came from Poland, actually from Chiang Mai, where I spent wonderful three days. And now I'm in famous Bangkok, so it's good to be here. And good to meet you guys too.
Okay, then uh, so we, we make the plan to bring him go around in Bangkok, you know.
Yeah, to drink, get some food, whatever.
Are you hungry?
I'm getting, I'm getting.
Okay, so maybe there are good restaurant around here, Chinatown. ว่าไงพี่เกียร์โอเคไหม Chinatown
It's the biggest Chinatown in the world. We're gonna show you.
เออ ไป Chinatown ชุดสวยๆอย่างเงี้ย
สวยๆอย่างนี้ค่ะ
Sounds good.
ไปไมเคิล
and then and then like after party on the boat. Ah,
We have a party on the boat
Sounds sounds even better.
yeah.
tonight.
และก่อนที่เราจะพาไมเคิลไปทานข้าวนะคะ เอาเป็นว่าอีกสักครู่เดียวค่ะ ปอมมี่เนี่ยจะพาทั้งพี่เกียร์และก็ไมเคิลนะคะ ไปดูรอบๆของไชน่าทาวน์แล้วก็ไปทานอาหารที่นั่นต่อด้วย ไปปาร์ตี้สวยๆบนเรือค่ะพี่เกียร์
ทำไม แต่วันนี้ปั๊มมี่บอกพี่ว่าไม่ธรรมดาใช่ไหม
นะคะ
เราจะไปสไตล์แบบไทยๆไหนๆเราก็พาเพื่อนฝรั่งของน้องฝ้ายมาแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราต้องไป take care แบบดีๆที่สุด
วันนี้มีเซอร์ไพรส์ยิ่งกว่า เพราะว่าเราจะมีรถ จะบอกว่ารีมูซีนของไทยเอ
ลิมูซีนค่ะ
อรีมูซีนของไทยนะคะ จะพาไมเคิลเนี่ยไปยังที่ต่างๆเลยพร้อมแล้วหรือเปล่า ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยดีกว่า Let's go เอาละค่ะ ตอนนี้คุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะไปกันที่ย่านเยาวราช หรือว่าที่เรียกว่าไชน่าทาวน์นั่นเอง ที่ จะมีร้านอาหารที่เด็ดยังไงพี่เกียร์ search search search
นี่ค่ะ
นี่เลย
เฮียตือเฮียตือ
ทำไมคะทำไม
เราจะ เราจะต้องไปกินเฮียตือกันค่ะ เพราะว่า
ร้านนี้เลิศเหรอคะ
Moohin .com พามาเที่ยวนะคะ เราเคยพามาเที่ยว แล้ววันนี้เราก็จะพา Moohin Around นี่มาเที่ยวเหมือนกันเลิศค่ะเลิศ ตันเลิศ
อ่ะเดี๋ยวอยากรู้ว่าร้านเฮียตืออยู่ที่ตรงไหน ร้านอื่นจะเด็ดยังไงนะคะ ตอนนี้ตามเราไปย่านเยาวราชกันเลยค่ะ
ค่ะ พี่ขอนอนก่อนละกันค่ะ ขอนอนก่อนละกันค่ะ สบาย เป็น five star มูมูเห็นเห็น
อ๋อหมูหมู ใช่ไหม
means like adventure, rafting, trekking. This is Thai language. But when you make some, you know, some website, you gotta be have short time, short thing like a Google, Yahoo, or whatever.
Sure, yeah. Seven years.
อธิบายให้ให้เพื่อนฝรั่งฟังว่า
Seven, seven years already.
ความ เป็นไปเป็นมาของ Moohin Around อย่างไร
Okay, we are in Chinatown right now, and this is the main street. So they have like many, many restaurants in here.
เซี่ยงไฮ้แมนชั่น บอกโรงแรมนี้โรงแรมใหญ่เลยนะ
Yeah, I'm already feeling like in Shanghai. Yeah.
Welcome to Chinatown.
เป็นไงบ้างพี่เกียร์
That's nice. Nice to be here. I love it.
อือหือ How you feel ไปตุกตุก
No, I love it. Finally, I had a ride with uh, famous Bangkok tuk-tuk. But like I said, it's a bit too noisy.
โอเค โอเค
I gonna show you something.
อะไรคะ
ร้านเฮียตือค่ะเป็นร้านที่ดังมากในไชน่าทาวน์เพราะว่าไม่ไม่อยากกินก็ไม่ต้องกิน
ทำไมเอ่ยเขาบอกดังมากใช่ไหม
ไม่อยากสั่งไม่ต้องสั่งจะกินอะไร
อ้าวเหรอ
เข้าใจไหมแล้วน่ะ
เออ โอเคค่ะ ตอนนี้เราพร้อมแล้วที่ไปทานร้านอาหารเฮียตือนะคะ เอาเป็นว่าไมเคิล ready
Ready. Let's make it.
โอเค we go.
Yeah.
ตอนนี้นะพี่เกียร์เราก็ถึงร้านเฮียตือแล้วนะ ก็
ค่ะ ก็อยู่หน้าธนาคารกรุงศรีนี่เอง
ใกล้ๆ
ใช
เอาเป็น่ ว่าเรามาสั่งอาหารกันเลยดีกว่าอ่ะไมเคิล
ใช่ค่ะ
did you read that?
ไมเคิล เลือก
Sure, sure. Especially Chinese, I can.
So could could you could you order the menu, like some food for us?
I think it will be better if I follow your recommendation.
How are you gonna read it? Didn't have English menu anyway.
เดี๋ยวนะ ภาษาไทยหรือภาษาจีน ไมเคิลมาจากโปแลนด์
ดูซิว่าไมเคิลจะสั่งยังไงคะ
อ่ะให้ไมเคิลสั่ง แกงเพื่อนสุดฤทธิ์
<laughs>
So you can eat spicy food, yeah?
Yeah, I can.
เอาของเผ็ดๆมาให้กินเลย นี่ไงของเผ็ด
เอาเผ็ดๆไปเลยนะ
ต้มยำกุ้งออมี
แกงไตปลาออมี
โอ้โห แรง
<laughs>
แรง แล้วไปดูกันวิธีการทำของเฮียตือเขาบอกว่าที่นี่เด็ด ปกติเฮียจะดุนะ
เลิศ
วันนี้เจอเราไม่ดุค่ะเออ
เจอสาวสวยเข้าไป
Oh my god, look good, yeah. น่าทานมาก ๆ เลยคุณผู้ชมค่ะ ดูไฟดูความเดือดของมัน เอาละค่ะพี่เกียร์เดี๋ยวเรามาลองทานตัวหูฉลามกันเลยดีกว่านี่ ตัวนี้เขาบอกว่าเด็ดมากมา
ได้ค่ะ
มาถึงเยาวราชทั้งที ต้องมาทานที่นี่เพราะที่นี่
ได้ค่ะ ได้เลยค่ะ อาปากอาปากเลยค่ะพ่อเมีย
ขอบคุณค่ะ
ก็ใส่เห็ดหอมนะคะ
กรวดให้เลยดีกว่าไหมคะ
<laughs> ใส่หูฉลามนะคะ แล้วก็ใส่เนื้อปู
ใช่
ให้ผู้ชายก่อนค่ะยูไว้ทีหลัง ไมเคิล
และอีกสักครู่เดียวเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปเดินเล่นนะคะ
ไปตะเวน
บนตลาดไชน่าทาวน์ที่นี่ที่ใหญ่ที่สุดในโลก
เยาวราช
ว้าว อีกอันนึงมาแล้วที่ขาดไม่ได้เลย
อีกอันนึงมาแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะพี่เกียร์
ปูผัดผงกะหรี่
ปูผัดผงกะหรี่ลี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 
It's a little monster. Looks like little monster.
Hmm. Have you tried that before?
No.
No, this is the first time here in Thailand, so maybe you not. Yeah, but you've been you've been you've been to Chiang Mai, yeah?
Yeah, I never tried. I never tried.
So you
It's different in Chiang
Yeah, but I was
try just like
Mai.
afraid to to try this kind of things alone.
northern food. Oh, okay.
But it looks spicy, is it?
Actually not, you know.
It looks like.
Let let try, let try. จะบอกว่าใครที่ชอบผงกะหรี่แล้วก็ชอบปูผัดผงกะหรี่ที่นี่นะ
ค่ะ
เป็นอีกที่หนึ่งที่อยากจะแนะนำมาก recommend เลย ว่าเลิศค่ะ อร่อยที่สุด
What it's gonna be in Thai dessert?
เออ
What's the Thai dessert?
That's a surprise thing.
Uh, actually we have like too many kind, you know, หลายอย่าง
<laughs>
So we'll see later.
Kind of.
Sweet, very sweet,
Very sweet,
very sweet.
absolutely sweet. <laughs>
Sounds good.
Alright.
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะปอมมี่และพี่เกียร์และไมเคิลต้องขอตัวเพื่อนๆไปรับประทานอาหารก่อนนะคะ อีกสักครู่เดียวเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปเดินเล่นบนถนนไชน่าทาวน์แห่งนี้ค่ะ
ไชน่าทาวน์แล้วก็ไปดูไอศครีมที่มีอายุที่มายืนนาน แล้วก็ขนมปังเยาวราชที่อยู่มาเกือบห้าสิบปี
อ้าว มีไอศครีมด้วยเหรอ Oh my god.
นะ มากินก่อน
Okay.
แล้วก็พาผู้ชายไปเดินเที่ยวต่อ
We have a special Thai dessert for you. เอ้
Oh,
ย
Two kind of dessert.
เออ
<laughs>
kind.
Her or me?
Can I have both?
<laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันช่วงหน้าค่ะ
ทุกวินาทีของชีวิตผม มีไว้สำหรับเปิดรับสิ่งใหม่ๆ โลกกำลังรอผม ให้พุ่งออกไปหามัน Live like you mean it. New collection from Chang and Quicksilver.
จากดอนเมือง คุณไปได้ไกลกว่า แอร์เอเชีย นิยามใหม่ของดอนเมือง ใครๆ ก็บินได้
เวลาทัวร์คอนเสิร์ตขึ้นเหนือล่องใต้ก็ต้องไป ผมบินแอร์เอเชียตลอดครับ เพราะเขามีเที่ยวบินเยอะมากบินไปทั่วประเทศที่สำคัญประหยัดคุ้ม
แอร์เอเชีย
ใครใครก็บินได้
วันนี้รายการ Biker Journey นะครับจะพาคุณผู้ชมไปเล่นกีฬา extreme มันๆครับกับสาวสวยคนหนึ่งรับรองว่าความเซ็กซี่ของเธอเนี่ยจะทำให้คุณผู้ชมตกตะลึงอย่างแน่นอนครับ
Awoke in this catatonic state, it's a frenzy. I struggle with the weight of the chain that he left me. Oh, oh, pretty little.
Left, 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 right, left. I don't know, but I've been told my grandma's getting really old.
เจ้าอย่าอะไรพี่ขอลาไกลไปก่อนนะแฟนข้าศึกมาประชิดติดแดนพี่
เดี๋ยวเราไปภูชมดาวกัน ไป
ไปกันเลย
ถึงจะลำบากพี่ก็ไม่บ่นบุกน้ำลุยโคลน
พร้อมครับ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  ไม่ใช่ทหารเครื่องแบบก็ไม่มี ไปไป
โดนทหารไล่อ่ะ <laughs> ช่วยดูอดัมในรายการฝรั่งป๊อกป๊อกด้วยนะ
เป็นยังไงบ้างคะพี่เกียร์คะอาหารมื้อนี้
อร่อยมากค่ะ
อร่อยไหม
ปูกล้ามใหญ่มากเลยค่ะ
ปูกล้ามใหญ่จะจับหนุ่ม How was the food, Mike?
Lovely. Uh, it's, I think it was the best so far uh, since I came to Thailand.
Mm-hmm.
So thank you guys for taking me here.
Okay.
It was
Okay. So not we especially we're gonna go to the other one for the Thai dessert. Yeah, we have like two kind of menu.
Like uh, ice cream
Whoa! We're gonna say like we're gonna surprise him.
หรือเปล่า อ๋อโอเค
เราจะเซอร์ไพรส์ไมเคิลว่ามีอะไร แต่ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะว่าใครก็ตามที่มาทานที่ร้านเฮียตือนะคะ ที่ตรงไชน่าทาวน์แห่งนี้ บอกว่ามาจาก Moohin Around แล้วก็รับไปเลยค่ะส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์นี
เฮียตือใจดี่มากให้ สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับแฟนๆชาว Moohin Around นั่นเองนะคะ ก็อยู่ที่หน้าธนาคารกรุงศรีถ้าจำง่ายๆ
ค่ะ ค่ะ ก็ยังไงก็มาแล้วกัน ตอนนี้ค่ะ เราทั้งสามคนปอมมี่ไมเคิลแล้วก็พี่เกียร์ขอตัวไปทานขนมด้านนู้นดีกว่านะคะ
ไปค่ะไมเคิลค่ะ ไงคะน้องบอมมี่
ค่ะก็โอเคนะพี่เกียร์นั่งอยู่แบบว่าชุดเลิศหรูอลังการแต่อยู่บนริมถนนของถนนไชน่าทาวน์นั่นเอง
ข้างถนน
ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน
ร้านไอศครีมค่ะ ทิพรส
โอ้ร้านนี้มีจุดเด่นไงพี่เกียร์ทำไมต้องมากินร้านนี้
ร้านนี้เขาอยู่มาประมาณเกือบห้าสิบปีแล้วเหมือนกัน
ห้าสิบปีแล้ว
และเป็นไอศครีมแบบ homemade แล้วก็มีประมาณ สิบสอง รสชาติแต่จริงๆเขามีสาขาใหญ่ที่อื่น
ค่ะ อื
แต่เขามาเปิดที่เยาวราชเพราะว่าที่นี่ก็มีแหล่งของกินใช่ไหม
ม อืม
วันนี้เราก็พาเพื่อนฝรั่งของเราไมเคิลค่ะ
อืม
มากิน dessert ค่ะ
ดูท่าดูท่าก่อนเพื่อนฝรั่งของเรา โอเค สั่งไอศครีมค่ะพี่เกียร์
พี่สั่งไอศครีม อะไรนะนมสดทิพย์ใช
โอเค what about you Michael?
่
What about me? What?
The order the ice cream. I mean like what are you just order.
Uh, well,
Come on, order.
well, like I said, I will rec- I will follow your rec- recommendation. So
พี่เกียร์เอาอะไรให้ไมเคิล
everything in your hands.
เอางี้แล้วกัน I gonna let you try uh
มี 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 again.
Mommy ice cream.
<laughs>
<laughs> No, uh, mango ice cream.
Sounds good.
This alright?
Mango
Mango.
โอเค
Mango
แต่ก่อนพี่เอาชาเย็นแล้วกันค่ะ
มะม่วงค่ะ ชาเย็น ชาเย็น ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ไปดูหน้าตาไอศครีมกัน เขาบอกว่าร้านนี้เลิศห้าสิบ ปีแล้วรุ่นตั้งแต่บรรพบุรุษ
ห้าสิบปีแล้ว
เขาบอกว่าคนมีความรักมักจะให้อะไรที่เป็นสีแดงอย่างเงี้ยฮะเออเชียร์เชียร์
งั้นพี่ขอหมดเลยแล้วกันนะคะ Cheers Cheers
Yes, yes.
เชียร์ไอศครีม อ่ะ เดี๋ยวมาลองชิม
ของพี่เป็นชิปนมสด ก็คือเอานมสดมาใส่ไอศครีม ถึงแม้ว่าจะเป็นร้านที่อยู่ข้างๆทางนะ แต่ถือว่าอร่อยมาก
How the taste?
Aroy again. I think <laughs> everything in Thailand is Aroy mak mak, right?
Especially Thai girl, yeah?
I don't know yet.
<laughs>
I don't know yet.
I don't know yet. Okay, we'll try, we'll see. Good?
Tastes like
Tea?
green tea,
Tea.
milk tea, milk tea.
Milk tea.
Yeah.
Yeah.
เนื้อจริง
Very nice. โอ้ยพี่เกียร์ไม่ไหวแล้วนะอิ่ม
อิ่มอะไรคะคุณ วันนี้ยังไม่จบเลยนะคะ
จริงๆนะอิ่มแล้วพี่เกียร์เพราะว่าเมื่อกี้นะคะ ก็ไปทานร้านอาหารเฮียตือมา นอกจากรสชาติความอร่อยแล้วลีลาการทำเฮียตือแบบประทับใจมากเลยทีเดียวเออ
แล้วก็มาทานไอศครีมต่อ
นี่นะสิคือปัญหาเนี่ย อิ่มมาก
I have another surprise for you. She said she full already, but I have another surprise for you.
อ๋อ
You see what's going on? It's coming. Something's coming. Have to wait two minutes.
โอเคค่ะงั้นสั่งมาเลยพี่เกียร์หนูก็อิ่มแล้วนะ
จะดูว่าคนอิ่มเป็นยังไง
จะลองดูว่าเออจะก็ชิมชิมก็อาจจะชิมชิมนิดหน่อยนะว่าจะอร่อยแค่ไหนอะนะเออ
คนอิ่มมันก็จะแบบ
Oh my god
Wow.
this is special thing.
This is my
Bread.
surprise.
Looks like bread.
น่าทานมากคุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้เรามาดูกัน เขาบอกว่าร้านขนมปังที่นี่เนี่ย
ร้านเก่าแก่
จะมีสามประเภทด้วยกันนะอย่างแรกเลยเนี่ยจะเป็นขนมปังที่เรียกว่าชนิดนิ่มนุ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 ่มนิ่มอะไรประมาณนั้นนะคะ
เก่าแก่ของเยาวราช นุ่ม อ่ะ
ส่วนอันที่สองเนี่ยก็จะเป็นแบบกรอบนะคะ
แบบกรอบค่ะ
ส่วนอันที่สามเนี่ยจะเป็นกรอบนอกนุ่มในเออ
มันยังไงกรอบนอกนุ่มใน
ก็อย่างนี้ไงคะกรอบข้างนอกนุ่มข้างในเออไม่ใช่พูดเล่น
กระดูกอ่อนค่ะ
อ่ะ แล้ววันนี้ก็มีมาให้ทานถึงหกหน้าด้วยกัน
one two three four five หกหน้านะคะ
ใช่ อันนี้อันนี้เด็ดสุด น้ำพริกเผา
น้ำพริกเผา
Which is?
Did you try the tom yum, yeah?
Yeah.
So the one of the ingredient in tom yum, so they make with their milk. You try that?
That's for you.
ตลอดเวลา
ร้านนี้นะคะ
ค่ะ
เขาอยู่มาประมาณห้าสิบปี
โอ
และเป็นที่แบบเก่าแก่ที่สุดของเยาวราช
้ ค่ะ
ใครมาเยาวราชถ้าไม่ได้ชิมขนมปังเยาวราชเจ้านี้นะคะ เขาบอกว่ามาไม่ถึง
จะบอกว่าเราได้ทานทั้ง สาม อย่างที่ Amazing วันนี้ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารของเฮียตือ ร้านไอศครีมนี่ที่รสที่ดังมากว่า ห้าสิบ กว่าปีแล้วเหมือนกัน และร้านขนมปังที่ว่าเด็ด สามอย่างนี้เราพูดได้เลยว่า
ใช่
ถ้าไม่มาทานที่นี่แสดงว่า
ถือว่ามาไม่ถึงเยาวราช
ต้องนะคะ อ่ะไหม
เพราะนั้นเราก็ไม่
<laughs>
พอไม่ทานได้ข่าวว่าอิ่มมากแล้วไม่ใช่ไหมเมื่อกี้
มันแบบว่า
<laughs> มาถึงแล้ว
มันเลี่ยนไง รสชาติหวานก็ตบหวานอีกรอบยิ่งเลี่ยนและอร่อยกว่าเดิมไม่ใช่
แต่ถ้ามาเราต้องชิมนะเจ้านี้
แต่อร่อยนะอร่อยอร่อย
เขาเรียกว่าขนมปังเจ้าเก่าเยาวราช
อันอันที่เราชอบที่สุดนะชอบช็อกโกแลตนะ
ช็อกโกแลตราดนม
ต้องลองมาทาน
Which one is favorite for you?
Bye.
ขอนิดนึงก็ยังดีเนาะ
เอาละค่ะพี่เกียร์เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้แล้วเราจะไปไปดูอะไรที่ตื่นตาตื่นใจกันดีกว่า เออ
อะไรเหรอคะ
ก็จริงๆจะอาจจะเป็น secret ก็ได้นะ แต่อย่างที่เราบอกว่าวันนี้ไหนๆไมค์เขาก็มาแล้วเราก็อยากจะพาเขาไปชื่นชมบรรยากาศค่ำคืน ที่นอกเหนือจากจะเป็นไชน่าทาวน์หรือว่าบรรยากาศเรารอบๆนี้นะคะ เรามีอีกที่หนึ่งที่น่าสนใจ ใครที่มาประเทศไทยหรือว่ามาเมืองไทยแล้ว สิ่งที่ไม่ควรพลาดคือแม่น้ำเจ้าพระยานี่เพราะจะบอกว่าที่นั่นนะ รวบรวมร้านอาหารแหล่ง hang out ทุกอย่างเลยพี่เกียร์นะคะ
ไม่แพ้สุขุมวิทเลยใช่ไหมคะ
ไม่แพ้กันเลยทีเดียว แต่ว่าช่วงหน้าค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันนะคะ ในช่วง Night Life นะคะ บนเรือเน่เอาง่ายๆว่ามีเรือสำราญ แล้วก็เป็นแบบว่ากึ่งปาร์ตี้บนเรืออ่า
We gotta go to party.
Party.
We gotta have something to surprise you again.
หมายบอกว่า the too early หรือเปล่าคะ ไม่ใช่
<laughs> It's not too early.
Whoa. Um,
โอเค ถ้าพร้อมแล้วนะพี่ เกียร์เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าเนาะ
It's a good time. Yes.
So let's go to the
party.
Are you ready?
party.
I'm ready for the party.
All right.
เวลาพอถึงปาร์ตี้ นะเร็วเลย
We have to go right now.
Let's go let's go.
Yep.
I get out from here.
เป็นคนตรงต่อเวลาค่ะเลยชอบแอร์เอเชียไปแข่งทั่วประเทศก็บินไปกับเขา ไปกี่แมตช์ไม่เคยสายเลยนะคะ ติดใจอ่ะ ขนาดไม่ได้แข่งยังบินกับแอร์เอเชียเลยค่ะ
ใครๆก็บินได้ แอร์เอเชีย
โดนค่ะ
ชอบเดินทางไปที่ใหม่ๆ เพื่อได้มุมมองใหม่ๆ มาเขียน เรามีสิ่งดีๆ มากเพียงพอถ้าเรารู้จักพอเพียง แอร์เอเชียนี่แหละ เหมาะกับผม
ใครๆก็บินได้ แอร์เอเชีย
อ่ะแล้วพี่เกียร์เราพร้อมกันแล้วนะ ตอนนี้
ดีจังเลยค่ะจะได้พาผู้ชายของพี่ขึ้นตุกๆสักท
เราไปกันเลยดีกว่าเนาะ So am I ready for party tonight?
ี
Ready for the party.
Okay, there we go. But how we gonna go there?
I can have something surprise you again.
Again?
Of course.
Okay. เซอร์ไพรส์ตลอดเวลา
พี่จะพานั่งตุกตุกค่ะ We gonna take ตุกตุก
ตุ๊ก ตุ๊ก
to the party.
โอเค ไปเจริญกรุง แปดสิบค่ะ
กรุงเจริญกรุง Mike, you've been in uh, Chinatown in Melbourne before, right?
Never before, of course.
How can you compare like Bangkok and and Melbourne?
Uh, Melbourne Chinatown is definitely more quiet. Uh, this is like a really Asian style in here. Very, very Bangkok style.
Okay.
Very mess, messy, noisy. But uh, I love this atmosphere much more than the the one I saw in, Ba- in Melbourne. So
Yeah, you know, I, I I think so because I've been in Melbourne before. It's like something is different, you know, but it's like even it's Chinatown, right? But
yeah,
here it's like more more interesting,
yeah, it's definitely real Asian, right?
isn't it?
เห็นไหมคะพี่เกียร์ที่ไหนนะก็ไม่สบายไม่ไม่ไม่ดีเลิศเท่าบ้านเรานะ
So ถูกค่ะ ก็ตอนนี้นะคะเราก็เช็คกับเอ่อ Google Map ของเราอย่างนี้นะคะเราจะไปที่เจริญกรุง
ค่ะ
แปดสิบ
ค่ะ
ค่ะ เราจะไปปาร์ตี้บนเรือกัน
เขาบอกว่าปาร์ตี้วันนี้ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ Exclusive มากนะ จะ Exclusive ยังไง เดี๋ยวเราจะไปดูกัน
Michael, we're gonna go to uh, the party. Are you ready?
I'm ready. I heard a lot of good stories about Bangkok nightlife, so I really want to check it out.
That's the best one in the world.
โอเค
Yes, that's what I heard.
จริงๆอะถ้าเกิด สองสาม กิโลนะ ถ้าไปกันเองพี่เกียร์ก็อาจจะแบบไม่ไปหรอก แต่ถ้าอยู่กับหนุ่มนะ พี่เกียร์จะบอกว่า สิบยี่สิบ โลดิฉันก็จะไป เอ
จริงๆถ้าไปกันเองก็จะนั่งแท็กซี่อะค่ะ
อ
แต่ถ้านั่งตุ๊กๆนี่มันจะได้ใกล้ชิดกว่า
เออ
หรือไม่ก็นั่งมอเตอร์ไซค์ไปเลยไหม
อ่ะ แล้วจริงๆ แล้วพี่เกียร์ชอบปาร์ตี้แบบไหน เวลาไปเที่ยวเนี่ย
ก็มีตาสีฟ้าผมสีทอง
ไม่ใช่ ชอบไปไปปาร์ตี้แบบที่ไหนที่แบบว่าเมืองไทยเมืองนอกหรือที่ไหนชอบแบบไหน
เมืองไทยเมืองนอกเหรอ ถ้าเมืองนอกเนี่ยก็จะอีกแบบหนึ่ง ถ้าเมืองไทยนี่ก็ยังมีมีมีสไตล์ความเป็นของเราอยู่ แต่ถ้าเมืองไทยนี่พี่ชอบไปไปตามคลับอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
มากกว่าใช่ไหมแต่ถ้าเมืองนอกเนี่ยอยู่ต้องไปปาร์ตี้ on the beach แต่ก็อย่างที่บอกไม่ได้อีกว่า
อ๋อ แบบไหนสไตล์ไหน
ปาร์ตี้ปาร์ตี้ on the beach original ก็คืออยู่ที่เมืองไทยนั่นเอง ก็อยู่ที่
โอเค so let's ask Michael where the best place for the party in Bangkok.
พะงัน ไอแลนด์ Yes.
I want to check it out, definitely.
<laughs> อ่าโอเค อ๋อใช่เพราะว่าไมเคิลเพิ่งมาเมืองไทยครั้งแรก หรือ my the first time, yeah, so this the first party you're gonna go tonight. Oh.
So, and what about the party you do you like in the world? Where have you been?
I think every place is different. In Europe, it's a bit different. In Australia, it's a bit different. Uh, I live in China for a long time. It's a bit different as well. So,
Okay.
and I think also depends very much on people. The people create atmosphere, the whole vibe. So,
Yeah, exactly.
um, I need to say I like European.
โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะพี่เกียร์เราก็พร้อมแล้วใช่ไหม
ถูกค่ะ
ได้ยินเสียงเพลงรู้สึกแบบว่า
เฮ้ยเดี๋ยวแซงคิวมันเข้าไปก่อนแล้วกันนะพี่ค่อยดูก่อนคนเดียว
เออพี่เกียร์ไหนๆก็ดูไมเคิลมาแล้วเดี๋ยวจะไปดูคนอื่น อ่ะ let's go.
Let's go.
Wow,
Oh my God, look at that.
it's good. Very good.
I didn't expect like too many people tonight, you know.
Wow, what do you think, Michael?
Not yet, but they're coming, right? And uh, music is
Yeah. I check it out over there. So we have the like the people we have to talk. There's the one group who organize the party tonight, you know.
That's good.
Okay, so let's go to talk to him.
yeah.
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้นะคะปอมมี่กับพี่เกียร์แล้วก็ไมเคิลค่ะ ก็อยู่กันหน้า rain party boat party แห่งนี้แล้ว และตอนนี้ค่ะเราก็อยู่กับหนึ่งในสมาชิกของ Jack and Noodle นะคะปรบมือให้กับแจนหน่อย So tell us about like party tonight.
All right. Well, obviously it's on a boat.
Yeah.
Um, we have a few bands, a few D Js. Um, we go all night. Um, play relatively non-commercial music.
Okay.
Um, local Thai bands, local D Js. Pretty much it.
I get it, I got it, I know it's good. It's the beat. So my friend uh, Michael, he just uh, comes to Thailand this first time. So that's why we bring him for the boat party tonight. Anything recommended, like
Anything recommended?
for the party?
Just go to party.
Okay, on this, this bar here, back here, we have a, a special bartender in, in from Colombia.
Yeah. Ah.
She's making some, some nice cocktails, uh, that you won't get at the other bars.
Okay.
So if you want something a little bit better, go there.
Okay.
Otherwise, if you're
Corner, right?
<laughs>
Okay.
ไม้ไม้ พยายามถามอย่างเดียวเลยว่าจะอยู่ตรงไหน
I will remember this.
เพราะไม้แบบว่า where's my drink? <laughs> Okay, so what about the other section?
Well, um, the bands are gonna go till about two A M
Okay.
And then downstairs, we'll keep going all night. So, yeah, uh, up to you. If you like more indie rock music and live bands, you can check out the stage. Otherwise, if you wanna dance, go downstairs.
So and how often you gonna do it?
Well, if the rainy season wasn't here, we'd do it more. But, um, we have to wait until that's over. So we'll do it a few more times before the rain kicks in. Today almost didn't happen, but luckily the rain cleared up.
Okay, tell us about like your company, Duck and Noodle. What exactly doing for for that?
Yeah, we organize events and parties. We just try to try to do something outside of clubs in Bangkok,
Okay. Okay.
find our own space and get a sound system and do it like this. Yeah.
โอเค เรารู้แล้วล่ะค่ะว่าเดนเขาทำอะไร เวลามีงานอีเวนต์ปาร์ตี้ที่ไหน สอบถามเขาได้เลยนะ เออ เออใช่ไหมวันนี้ถือว่าเป็น Exclusive Party มาก ๆ เลย ยังไงก็ต้องขอขอบคุณเดนมาก แต่ตอนนี้ค่ะ เอาเป็นว่าปอมมี่พี่เกียร์ไมเคิลและก็แดนนะคะพร้อมที่จะไปปาร์ตี้กันได้แล้ว
หลังจากที่ปอมมี่และพี่เกียร์พาไมเคิลเพื่อนของน้องฝ้าย นั่งรถตุ๊กๆเที่ยวชมกรุงเทพ ไปทานอาหารอร่อยๆในย่านไชน่าทาวน์ที่ทุกร้านเด็ด ไม่ว่าจะเป็นร้านเฮียตือ ตบด้วยของหวานที่มีทั้งไอศครีมทิพรสและร้านขนมปังเจ้าอร่อยเด็ดในย่านเยาวราชค่ะ อิ่มท้องเรียบร้อยแล้ว นั่งรถตุ๊กๆไปขึ้นเรือ และปาร์ตี้กันต่อที่งาน boat party ของ Duck and Noodle ค่ะ สรุปว่าทริปนี้ได้ทั้งความมัน อิ่มอร่อย และเป็นความประทับใจให้กับเพื่อนของน้องฝ้ายมากจริงๆค่ะ ครั้งหน้ารายการ Moohin Around จะพาไปเที่ยวที่ไหนต้องคอยติดตาม ส่วนครั้งนี้ขอขอบคุณ Air Asia ใครๆก็บินได้ และอย่าลืมอัปเดตข้อมูลท่องเที่ยวกันได้ที่ moohin dot com วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ